ผักติ้วฝรั่งค่ะ เอาไปต้มอันส้มปลา หรือไปแกงใส่เห็ดผึ้งหวานแซ่บๆ จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง คนแกะเต็มทุ่งเลยจ้าพี่น้อง ป้ายุสิพาพี่น้องเอฟซีไปเก็บผักขี้เหล็กฝรั่ง แล้วก็ผักติ้วฝรั่ง พอดีมาเห็นแพะ แพะหรือแกะ <laughs> เต็มทุ่งจ้าพี่น้อง มันเขาเจ้ามาปล่อยกินหญ้าตามทุ่งจ้าพี่น้อง เต็มทุ่งเลย ก็เลยหยุดพาพี่น้องเอฟซีชมก่อนสิไปเก็บผักป่าเนาะจ้า
มาจ้าพี่น้อง มาเก็บผักติ้วฝรั่งนำกันจ้า นี่ผักติ้วฝรั่งเขาก็เจอตามทุ่งหญ้านะจ้า นี่จะเป็นใบแบบนี้จ้าพี่น้อง ผักติ้วฝรั่ง หน้าหนาวนี่จะบ่ค่อยงามเนาะจ้า แต่ว่าหน้าร้อนนี่เขาจะงามงามค่ะ เขาจะก้านยาวใบใหญ่สวยนะจ้า นี่ ผักติ้วฝรั่งนี่จะเป็นพืชทนหนาวค่ะ หิมะปกคลุมหรือหนาวติดลบจั่งซี้เขาก็บ่ตายเด้จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เขาก็ขึ้นแซมต้นหญ้านะจ้า นี่ รู้สึกว่าอันต้นจะเล็กจ้าพี่น้อง โอ้ย เก็บก็เก็บยากยาก เพราะว่าพี่น้องต้องค่อยๆเก็บ เพราะว่าเขาขึ้นแซมหญ้าเนาะค่ะ ป้ายุก็เก็บเทิงเล้าเทิงใบหญ้าเลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า เดี๋ยวเอาไปล้างอยู่บ้านแล้วก็จั่งค่อยคัดเอาตั้งแต่ผักติ้วนะจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนเนาะจ้า ถ้าบ่มีผักติ้วไทยหรือใบมะขามอ่อนนี่แหละค่ะ ป้ายุคิดอยากกินต้มปลาหรืออยากกินแกงเห็ดจั่งซี้เนาะค่ะ ป้ายุก็สิออกทุ่งมานี่แหละค่ะ มาเก็บผักติ้วฝรั่งกลางทุ่งนะจ้า บ้านป้ายุเป็นชนบทนะคะ ชนบทก็คือต่างจังหวัดนั่นแหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ล้อมรอบด้วยทุ่งข้าวสาลี แล้วก็ป่าเห็ดจ้าพี่น้อง แถวบ้านป้ายุป่าเห็ดหลายหลายจ้า เห็ดก็ออกหลายหลาย ปีที่แล้วเห็ดผึ้งหวานนะจ้า นี่ป้ายุก็สิเก็บ เก็บนะคะ เก็บแต่พอกินนะคะพี่น้อง ก็สิเอาแต่พอไปใส่แกงเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้า มื้อนี้สิแกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วฝรั่งสู่พี่น้องเอฟซีกิน ป้ายุขอบคุณพี่น้องเอฟซีเด้อจ้า ขอบคุณทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ป้ายุอ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง ป้ายุดีใจหลายจ้าที่พี่น้องเอฟซีเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตามนะคะ ค่ะ บรรยากาศบ้านป้ายุหนาวหนาวจ้าพี่น้อง เทิงครึ้มเทิงฝนตกนะคะ แดดออกกะแป๊บเดียวจ้าพี่น้อง บ่ถึงนาทีดอกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้หน้าหนาว จะเห็นแดดนี่น้อยจ้าพี่น้อง ค่ะ เก็บอีกจักหน้อยแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็สิไปแกงเห็ดผึ้งหวานสู่พี่น้องเอฟซีกินเนาะจ้า
อันนี้ก็เป็นต้นฟันสิงโตจ้านี่ ป้ายุว่าสิมาเก็บต้นฟันสิงโตนำ คือสิบ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เขาต้นเล็กๆอยู่นั่น เห็นบ่ เนาะ เลยสิเก็บตั้งแต่ต้นผักติ้วฝรั่งนะจ้า เทิงหญ้าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างจั่งค่อยขัดออกนะจ้า เห็นไหมคะ กอนี่กอใหญ่ใหญ่นี่ ปกติเขาจะ อุ้ย ใบใหญ่ๆ ก้านยาวๆนะจ๊ะ หน้าหนาว หน้าหนาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง แต่ก็ยังดีมีให้เก็บกินเนาะจ้ะ ผักติ้วอันฝรั่งจ้าพี่น้อง นี่ เอาไปแทนอันผักติ้วบ้านเฮาหรือใบบักขามบ้านเฮาได้เนาะจ้า ใส่ต้มส้มปลา อุ้ย แซ่บขนาดเลยจ้าพี่น้องนี่ อันนี้ป้ายุจะเก็บไปใส่แกงเห็ดผึ้งหวานจ้านี่ อันนี้พอแล้วจ้า
บัดนี้ป้ายุสิมาแกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วสู่เอฟซีกินจ้าพี่น้อง แกงอีสานลาวๆเฮาเนี่ยแหละจ้า ก็เลยใส่เครื่องแกงลงไปแล้วเนาะค่ะ พริกก็สิตำใส่หัวหอม แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวเนาะค่ะ นี่เห็ดผึ้งหวานก็ใส่ลงไปจ้า เห็ดผึ้งหวานแช่แข็งนะจ้าพี่น้อง จ้า เห็ดผึ้งหวานสวยๆเลยจ้าพี่น้อง นี่ผงปรุงรสลงไปเนาะค่ะ ป้ายุสิต้มประมาณสัก 20 นาทีนะคะ จั่งสิมาอันใส่ผักติ้วฝรั่ง แล้วก็ใส่ผักอีตู่ หัวหอมนะจ้า ต้นหอมจ้า เดือดปลุๆ เห็ดผึ้งหวานสวยๆจ้าพี่น้อง นี่ผักติ้วลงไปนะจ้า แล้วก็คนๆให้ผักติ้วสลบนะจ้า พอผักติ้วสลบแล้วป้ายุก็สิใส่ต้นหอม แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่นะคะ ก็เป็นว่าใส่ได้จ้าพี่น้อง ค่ะ เฮาก็ซิมเบิ่งเนาะจ้า เฮาก็เอารสชาติตามที่เฮากินนะคะ นี่ต้นหอมลงไป ผักอีตู่จ้า นี่ผักอีตู่แช่ช่องแข็งเนาะจ้า พอดีป้ายุชิมเบิ่งรู้สึกว่ายังบ่ทันได้รสชาติเนาะจ้า ก็เติมน้ำปลาไปอีกช้อนหนึ่ง เป็นว่าใช้ได้จ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องเอฟซี มากินแกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วฝรั่งนำกันจ้า เห็ดผึ้งหวานนี่ อุ้ย เขาจะนุ่มอร่อยจ้า อันนี้ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยจ้า บัดนี้ มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาซดแกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วฝรั่ง ซดฮ้อนๆ นำกันเลยจ้า เข้ากับบรรยากาศเลยค่ะพี่น้อง บ้านป้ายุอากาศหนาวหนาวค่ะ แกงเห็ดผึ้งหวานถ้วยใหญ่ๆ เลยจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาซดนำกันบัดนี้ อุ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้าพี่น้อง ซดเลยบัดนี้ แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ้วนี่เขาจะส้มอำลำอร่อยมากเลยจ้า เห็ดผึ้งหวานนี่ก็จะนุ่มอร่อยจ้า เอฟซีอยู่ต่างแดนเด้อจ้าเด้อค่ะ บ่มีอันผักติ้วไทยหรือใบบักขามอ่อนไทยเฮาก็นี่แหละจ้า ผักติ้วฝรั่งที่เกิดตามทุ่ง เกิดตามธรรมชาติ ปลอดสารพิษไว้ค่ะ เอามาแกงแทนผักติ้วฝรั่งใบบักขามบ้านเฮาได้นะจ้าพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ